มากับแม่ อย่าอย่าคนมันร่วง
เห็นไหมคนมันร่วง
เดี๋ยวผม
บอลบอล
ผมให้
บอลอยู่ข้างนู้น
เสื้อเสื้อทหารรัสเซียที่ตายบนหิมะ
พี่จะพี่จะหนีไปไหนเนี่ย
อะไรครับผม
หนีไปไหน
เป็นคุณสตรีไทยค่ะ
เฮ้ย
เราก็ต้องรักนวลสงวนตัวนะคะ
พี่เมียวครับ
พ่อเหรอ
พี่บอลพี่บอล
พ่อครับ
แบบนี้ได้ไหมพี่รอด
บางบางครั้งก็เป็นแม่
นะ
นั่งกับพ่อ
กล้องอยู่บนแมทนะ
อะไรอะไรเนี่ย
จากก่อนนี้นั่ง
เออยื่น
พลิ้วพลิ้วพลิ้ว
ยื่นมาดิทัดดามไอ้ตรง
มีมีพี่อุ๋ยนนทรีมาแอบดู
ให้บอล
นนทรี
นั่นทรูพี่
นนทรี
อะไรแล้วอะไรแล้ว
นัดไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์ให้หน่อยดิ พี่มีตังค์อยู่เก้าร้อยเลี้ยงได้ทั้งกองไหม
เดี๋ยวตังค์นี้ก็ได้เดี๋ยวให้ยืม
อะไรนะพี่
เลี้ยงหนูคนเดียว
คนละคำเหรอคนละคำ
เดี๋ยวให้ยืม
ให้ยืมเหรอโหย
มีแปดสิบ
ก็กล้าพูดอะเนาะ ตรงนี้ก็สบายใจอะ
อ่ามา
อ่ะเธอเธอในไลฟ์มีใครมีให้เรายืมตังค์ไหมล่ะ ขอยืมตังค์สักสองพัน
จริงนะใส่
ได้ได้
อยู่กองไงกอล์ฟอยู่กอง ไม่ได้มีเวลาอยู่บ้านที่จะไลฟ์อะไรให้พวกเธอดูก็เลยไลฟ์ชีวิตในกองให้ดูไปก่อนฉันรู้พวกเธออยากดูพี่เกรซใช่ไหมล่ะฉันไปตามหาพี่เกรซพี่เกรซกำลังคุ้ยขยะหาของกินอยู่ไงทำไมวันนี้แมวซี่เป็นสภาพนั้นคะอ้าววลินทร์หายอ่ะวลินทร์หายไปแล้ววลินทร์ไปแอบหาอะไรกินแถวไหนอ่ะ
นั่งคุยกับแป้นอยู่แป้นมันหลบอยู่นี่ก็เลยแบบ
ตามหา นี่คือการที่มาเข้ามุมแอบคุยกับผู้หญิงเงี้ยเหรอ
ใช่พักหนึ่งซีนสวัสดีเราพักหนึ่งซีนแล้วมานั่งคุยกับแป้นอยู่นี่
พักหนึ่งซีนเมื่อกี้เป็นไงมั่ง
เมื่อกี้ไม่กล้าดู รอดูของจริงพี่จ๋าได้ดูเปล่า
ดูพี่สาแก่ใจพูดเลยเออ
ผู้ชมรู้
แป้นเขินเหมือนโดนเอง
ห้ามพลาดนะครับ
เออฉากจบเมื่อกี้เราถ่ายฉากจบของนางอาย
เรา
แต่ยังไม่ปิดกล้อง
แต่ยังดูเดี๋ยวทุบเบาะเหมือนคราวนั้นอีก
เออทุบคราวที่เราทุบเบาะแบบ
ทุบเบาะตัวเอง
เขินมะเขินมะ
เขิน
จริงเหรอ
แต่ก็ต้องเก็บอาการถ้าเกิดเราเขินพังไปแล้วน้องจะเป็นยังไง
ดูสินั่นเขินจริงๆนั่นน่ะแต่นี่แขนอะไรเนี่ย แขนอะไร
ผมมันเป็นมุมกล้องครับพี่จ๋า
ไม่นะ นี่แขนจริงจังนะทำไม
ต้องดูแลตัวเองก็ต้อง firm นิดนึงครับ แต่กางเกงขาลอยนิดหน่อยครับเมื่อกี้
เออ
ไม่เป็นไรรอรอทิ้งตัวใหม่
นะนะนะ
ครับผม
มีคนถามว่าใช่ที่นอนไหมท่านกง
จริงๆก็ไม่ใช่อะ
นี่ผู้หญิงของท่านกง
ใช่ นี่แป้นแป้นคอนติเนีว
นี่แป้ น ถ้าอยากให้ตัดต่อให้เจ็บใจแค่ไหนก็บอกแป้น เขากำลังเข้าด้ายเข้าเข็มแล้วก็ตัดเนี้ยก็บอกแป้น
มาแอบนอนบนพื้น
เป็นไงพี่เกรซหลังจากทำงานกันมาจะปีแล้วเนี่ยจะปีแล้วว่า
หนึ่งปีเนาะ
ใกล้แล้วว่าช่วงนี้
นะครับ
ใช่ช่วงนี้ของปีที่แล้วคือช่วงที่ไปเรียนนี่ไงเรียน acting กับครูเงาะกันนะ
ใช่ใช่ตอนนี้ก็หนึ่งปีแล้วเหลืออีกหนึ่งเดือนเราจะปิดกล้องกัน
ใช่
Happy Birthday ก่อน
Happy Birthday
Happy Birthday กองนางอาย
ใจมันไม่ดีนะเว้ยเวลาต้อง Happy Birthday ละครอ่ะ
ใช่ใช่
หรือปะ
ครบรอบอ่ะหนึ่งปี
เอ อแต่เราก็ไม่ควรพูดดังออกไปอะเนอะเดี๋ยวโดน
ขวบหนึ่งแล้วขวบหนึ่งแล้วนะ
แป้นฉันว่าเป็นผิดที่แป้นแล้วล่ะ
วาย
ตอนทรายสีเพิงก็ปีปีปะวะ
ปีหนึ่งปีสอง
อ่าแป้งเธอจะหนีฉันไปไหน
นั่นไง
ทำงานนี่เขาจ้างมาทำงาน
อ๋อ
โอ้โห ไงล่ะ
กูดูเป็นคนไม่ดีไปเลย
เออเออเออ
พี่ดาเอ๊
สองเรื่องไหมเขาสองเรื่องไหม
พี่ดาเอปากแดงมากจริงๆอยากได้พี่ดาเอไปเจอลูกเย็นๆมาเป็นไงบ้างคะ
อุ้ยน่ารักมากเลยพี่จ๋าพี่จ๋าจะเอามาอยู่เป็นเพื่อนกอยสักตัวไหมอะ
โอ้ยตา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 ย
น่ารักมากจริงเหมือนตุ๊กตาเลยพี่จ๋า
จริงเหรออยากได้แต่อีต่ายมันจะต้องมีปัญหา อยากได้นะไม่ใช่ไม่อยากอยากได้จริงๆวันนี้เราถ่ายฉากแต่งงานไม่รู้กี่งานสารพัดจะหลายงานนี่ดูสิกองถ่ายคนเยอะอย่างกับกองถ่ายนเรศวรหรืออะไรสักอย่างสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องบอลหล่อเหลือเกิน
เต็มครับ
เต็มครับแต่งเต็มเหมือนแต่งเองอ่าเกิดงานแต่งงานที่
เงยหน้าขึ้นไปแล้วก็ยิ้มหันมาอันนี้ก็พูดต่อ ad-lib ไปดีๆนะคะดีๆอันนี้เป็นเป็นเป็นภาพไม่ได้เอาเสียงนะคะแล้วก็เป็นเสียงของพี่ขวัญพูดว่า
คนเราเวลามีความรัก
พูดอันนี้พูดไปแล้วใจเย็นใจเย็น
ตกใจตกใจ
ขอให้ใจเย็นขอให้ใจเย็น
คนเราเวลามีความรัก
พี่ฟักพี่ฟัก
ไม่ไม่หนูไม่ได้พูดหนูเขาเขาหนูมองหน้าแม่ไว้
มันเหมือนมีบางอย่างในหัวใจเราที่เคลื่อนไป มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราเจอกับใครคนหนึ่งที่เขาเข้ามา แล้วโลกของเราเนี่ย
เอ้า
ก็จะไม่มีวันเหมือนเดิม
ทำไมบอลดูเรตติ้งดีแล้วมีแต่คนมาเรียกบอลบอล
นางยังไม่ได้ยิ้มนะคือนั่นคือแม่ที่แม่พูดไว้
โอ้ยน้องบอลทำไมโอ้ยน้องบอลคือน้องบอลเหยียบเท้าเหรอหรืออะไร
ว่า
มีคนบอกโอ้ยน้องบอล
ใจที่เป็น
ภาพที่เห็นมันคือธนาทิพย์
โอ้ยทำไม
ธนาทิพย์มา
แหม
เป็นเสียงธนาทิพย์พูดว่า เธอจะทำตัวทำจิตใจให้เป็นเด็กอย่างเก่าได้ไหม อย่าแต่งหน้าให้มากนะ อย่าสนิทกับเพื่อนผู้ชาย หรืออย่าเพิ่งคิดมีคนรักทำแบบนี้จนกว่าจะเรียนจบ ได้ไหมนาง
พี่พี่ไม่เอาเพื่อนฉันนะได้ไหมนาง
ได้ไหมนาง
ได้ค่ะ
อืมเสียงหล่อเหมือนธนาทิพย์เลย
อ่ะพอได้ไม่นาน
อ่านัดยังไม่ไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์อีก บอกว่ามีอยู่เก้าร้อย
ตอนนี้ก็ได้เลิกกันแล้วล่ะบอล
เดี๋ยวดิเดี๋ยวว่าขยับมาได้
เป็นชนาทิพย์ค่ะอันนี้เป็นชนาทิพย์ตลอด
ไม่ใช่
เกงกางเกงด้วยเหรอ ไม่อ่ะ
ครอบครัวนักกล้ามไงครับ
อย่างนี้
นั่งได้ไหมอยู่
ชนาทิพย์นะ
นั่งได้ไหม
ต้องเอาตามจากแหวนไปนางมองตามแหวนไว้นะ
แล้วสวมที่นิ้ว
คิดถึงเหมือนกัน
นางยกยกนางยกนิ้วขึ้นมา
แต่
ตามแหวนไว้มองแหวนแล้วอย่ามองหน้าดิ
ทำงานนะเธอ
มองแหวนนิ้วนางข้างซ้ายใส่เข้าไปไม่เคยมั่นใครใช่ไหมแจ๊ค
เอ้ยจริงเหรอไม่เคยให้แหวนผู้หญิงเหรอเยอะ
มือสวยๆลูกนาง
พอยนิ้วหน่อย
เออแบบว่า
พอยนิ้ว
ตอนมั่นอ่ะมือ
ก็กรีดอะกรีดกรีดสิลูกกรีด เออ อย่างนั้นแหละ
ไม่ไม่เคยมั่น
ไว้
ทำไมมือพี่ดำเนี้ย
พี่กบ
หมดกำลังใจหมดกำลังใจ
เลิก
บอลบอล
เอาแหวน
บอลยืนยืนยืนอย่าให้โดนแดดก่อนไปแดดร้อนไปขวาดิขวาเอออะไรก็ได้เออ
แล้วยกมือขึ้นมาจะจูบ
เฮ้ย
ขวาน
แล้วนางก็เห็นมือเห็นมองนิ้วตัวเองแล้วก็
ตามมองตามแหวนยกนิ้วขึ้นมาจะจูบอะฮะ
พูดไปจูบเลยลูก
จูบเลยจูบ
ยาวหน้าก้มไปยกมือขึ้นยกมือขึ้นเออ
แล้วมันต้องกระดึ๊บเข้ามาอีกหน่อย
เออก็เอาให้เหมาะเอาให้เหมาะอ่ะแล้วยกมือขึ้นจะจูบเนี่ยพอตามแหวนขึ้นไปปุ๊บเฮ้ย
ตึงมาก
ไม่ตกใจเหรอ
ใช่เหรอ
ตกใจป่ะเฮ้ย
อันนี้ก็งงเหมือนกันนะ
งงว่าจะจูบทำไม
นางก็
ชีวิตคนเรามันทำตามคำสั่งพ่อได้ขนาดนี้ เดินไปก็เดินมาเออคิดคิดถึงเมนูแซลมอนเหรอฉันก็คิดถึงอยากจะทำกับข้าวเหลือเกินอะ คิดว่าพรุ่งนี้เช้าจะทำกับข้าวนะแต่ตอนนี้ ไม่มีเวลาเลยอ่ะ
ชวนเด็กมาดิ
อะไรอ่ะ
ชวนเด็กมาดิ ครับ
ไปดูเลยเดี๋ยวต้องไปนั่งแทนเขา
เออ แต่ว่าก็ต้องเปลี่ยนชุดแทนเขาด้วย
เออใช่
นี่ตอนนี้ใส่ยีนตัวเองแล้วก็เสื้อตัวเอง
เออ ไปเลย
นั่งใช่ไหมครับ
เธอต้องทำอะไรบ้าง
ยืนยืนแล้วกางเกง
ยืนเหรอนั่งนั่งนั่งอยู่นั่งนั่งนั่งนะ นี่ดูสิโอ้ยอยู่ในอ้อมกอดพระเอกช่วยไม่ได้จริงๆกลายเป็นผู้จัดคนดี ทำไมมีแต่คนบอกว่าพี่เหมียวแมนมากอะ
ปั๊บเฮ้ย นางเสียงได้
พี่เหมียวทำอะไรอะคะ
อยากได้
<laughs> หันมาอีกที
เพราะอยู่ดีกลายเป็นจากธนาทิพย์กลายเป็นไอ้แจ็คอะ มันตึงหลังหรือว่ากางเกงตึง
หลังตึง
กางเกงพ่อผมเป็นธรรมดาแต่นี่บาดไข่ไปค้อน
คือเสื้อก้มก้มก้มไม่ได้แจ็คทำอะไรไม่ได้เลยนะ
เล่นเล่นไปซิแหละ
มันได้แต่มันจะได้ไม่สุด
วันนี้เป็นวันดี
มีไฟ
ไข่หายไปบ่อย
เอ่อก่อนพี่ก๊อฟต้องถามนิดนึงว่าเดี๋ยวพี่เกสคือสูตรสีนี้ป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับตัวตัวนี้เลยครับ
ท่อนบนเป็นอย่างนี้นะ
ท่อนท่อนบนเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้
ตัวนี้เลย
ท่อนล่างไม่เห็นแล้ว
แต่ห้ามยืนนะ เพราะว่าลอย ลุงสัญญากับหนูก่อนว่าจะไม่ยืน
นี่ยืน
สัญญา
พี่จ๋านี่ใส่รองเท้านอกบ้านเลยได้ปะ
เก่ง
หมายถึงทุกคนอ่ะไม่ต้องใส่ไอ้
ใส่รองเท้าก็ได้
ใส่รองเท้า
ใส่รองเท้าเลย
แต่ผู้ไอ้เด็กไม่ต้อง
เร็ว
หยอกใส่ใส่ส้นสูงอีตุ๊ด
คนเข้าใจว่ายังอยู่
เป็นตัวแทนแม่ไงคะ นี่
เอากางเกงมึงให้รอดก่อน
เห็นไหม
เออใครกันแสงให้อ๋อแดดเปลี่ยนแล้วนี่หว่า
อ๋อไม่ใช่แดดเฟดลงแดดหมด
เติม
พี่เหมียวมีคนอยากเห็นสมเด็จอ่ะ
เมื่อกี้มันมั่นไอ้นางแล้วนะ
เอาเหรอ สมเด็จเดี๋ยวนางนี่อยู่ พี่จิกหัวไหมคะนางกำลังอาบแดดอยู่ นี่ไง นี่เราจะขอเคลียร์สมเด็จไม่ใช่ลูกเทพ สมเด็จเป็นตุ๊กตาเฉยๆ สมเด็จไม่มีชีวิต สมเด็จเป็นตุ๊กตาแล้วก็นั่งไม่ได้เห็นไหมลูกเทพต้องนั่งได้ ก็พี่เอาหางมันมาดุน เหมือนจู่เลย สมเด็จ นี่ไงหัวตั้งใช่แม้พอสมเด็จมาแล้วหัวใจมากันใช่นะ บางวันฉันทำอาหารฉันยังไม่ได้หัวใจเท่านี้เลย มันคืออะไรกันแน่อ่ะ เธอ มันคือตัวอะไรนะพี่ มังกรใช่ป่ะ นี่คือสมเด็จ สมเด็จที่เปลี่ยนชุดเยอะมาก Baby Dragon เฮ้ย เดี๋ยวก่อนพวกเธอหัวใจมาให้สมเด็จเยอะไป แอบหลอน ไม่หลอนสิ มันคือตุ๊กตา
นี่ไงมั่น
นี่คืองานหน้ามอ
ในที่สุดสมเด็จก็เสร็จวิชา
ไหนไหนพี่
มั่นแล้ว
อ๋อเขามั่นกันเขามั่นกันนางเอกด้วยไงเมื่อกี้ไงพี่ต้องโพสต์นิดนึงนะหนูอยากได้น่ารัก โอ้ยมั่นกันใหญ่ เออเอ็นดู
นี่
เออ
แต่ไม่มีสักขีพยาน
มีคนบอกชื่อเหมือนแฟนหนูเลย
ไว้ยังมีคนชื่อสมเด็จอยู่เลยคะ
เออยังมีคนชื่อสมเด็จอยู่เอ็นดูเฮ้ยพี่ชอบมาก
ชอบ
กองถ่ายนะ ต้องซื้ออาหารแค่ไหนถึงจะพอ นี่ของกินเรา เนาะอ้าวโกรธโกรธทำไมเธอให้หน้าโกรธฉันทำไมไม่ใช่บ้านพี่สิบ้านพี่ขนาดนี้พี่ไม่ต้องทำมาหากินแล้ว
กดอันนี้ลงครับ
เนาะบ้านเนาะ นี่พี่ก็มาเช่าเขา
โอ้โห
โอ้โหมุมลุงหนุ่มเอ้าเธอให้หน้าโกรธฉันทำไมเนี่ยเธอโกรธฉันทำไม อ้าวมีหน้าเศร้าด้วย เราก็ถ่ายกลับกันไปถ่ายกลับกันมา นัดยังไม่ไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์อีก
อ่าซ้อมคุณแม่กับคุณลูก รอคิวนะครับ พร้อมซ้อม
ทำไมล่ะมันตึงกันไปหมดเหรอคะหรืออะไร
มันเป็นละครของนักกล้ามไงจ๊ะ
ไฟไหน
แต่
เมื่อกี้ไฟ
พี่เจดบอกไง
คิวบอล
พี่เจดว่า
ไฟไฟ
ไฟที่ไหน
วันนี้ก็เป็นวันดีเราก็จะมาสู่ขอลูกสาวไทยของบ้านนี้กัน
ลูกสาวมะ
เป็นเอาลูกสาว เอาแม่ให้หมดกันแหละ
เดี๋ยวแม่ลูกมา
ฉันก็อยากจะไลฟ์ทำอาหารนี่ไงฉันก็อุตส่าห์เนียนๆให้ดูแล้วว่าฉันไม่มีเวลาอยู่บ้าน อืม นะ ก็อยากจะไลฟ์อยากจะทำกับข้าว ไม่มีเวลาเธอ แต่งหน้า โอ้ยชลิดอยากไปร้านร้านก็ไม่ได้ไปชลิดตั้งใจทำงานเพื่อพี่ด้วยนะ ตั้งใจทำงานเราจะได้มีลูกค้า เสียงไม่ได้หายไม่มี นี่แหละผมทรงใหม่ คืออย่างนี้มันจะเป็นบ๊อบไงเธอตอนนี้เราก็ต้องเลี้ยงให้มันยาวลงมาอย่างนี้ไง พี่แอนหนูอยากไปโอเพ่นด้วยเมื่อเช้า ก็วันนี้ไง วันนี้ใช่ไหมงานก็เข้าไงเธอเพราะว่าปกติเราก็จะมีโปรดิวเซอร์ใช่ไหมที่จะมาช่วยดูกองปรากฏว่าโปรดิวเซอร์แม่เขาไม่ค่อยสบาย ผู้ช่วยโปรดิวเซอร์ก็แม่ไม่ค่อยสบาย ก็มีการลางานซึ่งเราต้องให้ไปดูแลแม่ยังไงเราต้องให้ไปดูแลคนในครอบครัวก่อนไง ทีนี้เราก็เลยต้องมาดูกอง วิ่งมาตั้งแต่แปดโมงครึ่งนะเธอ เสียงดังไม่ได้นี่มันกองถ่ายไงเธอกองถ่ายเขาไม่ให้เสียงดังเนาะ เดี๋ยวตีเลย พวกเธอเป็น พวกเธอ follow ผู้จัดพวกเธอต้องรู้สิว่าชีวิตในกองถ่ายนะมันห้ามเสียงดังเดี๋ยวฉันต้องพุ่มกับดุนุ่นพุ่มกับ ไม่อินเนาะไม่อิน ไม่นิไม่อินอ๋อวันที่ยี่สิบเก้าขอบราวนี่จะไปเลี้ยงวันเกิดได้ค่ะได้เลย ยี่สิบเก้า คุณทันชนกเหรอ พี่จ๋ากองอะไรคะกองเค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  เธอเขาก็ โถพี่แอนใครผู้กำกับนี่ไงฉันกำลังถ่ายทอดผู้กำกับให้เธอดูอยู่เนี่ย
โอ้โหสิว
เธอไลฟ์ของเราอ่ะ
ก็เลยแบบว่าเงาขึ้นมาเงาแล้วก็
เราจะไม่มีการโจมตีใครทั้งนั้น นะ เราจะให้โอกาสทุกคน เนาะ อ่ะไปด้วยวันที่ยี่สิบเก้าบราวนี่นั่นไงนั่นไง กอดอะยี่สิบเก้าวันอะไรอะ ยี่สิบเก้าวันอะไร พี่แป้นยี่สิบเก้าเราอยู่หัวหินปะ
ยี่สิบเก้าใช่ค่ะ
อ้าวตาย พี่อยู่หัวหินอะ
บอลยังรีบ
วันอะไรอะ เธอฉันต้องกลับมาทำบราวนี่ให้แน่ๆเลยอะ ฉันถ่ายละครอะ
ใช่
เออใครส่งหน้าเศร้าทำไม ตาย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 ยี่สิบเก้าเหรอ นี่พรุ่งนี้ไปพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปพรุ่งนี้ก็ได้กินเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำให้จริงๆวันนี้ก็จะอบไปแล้วแหละ แต่ว่า งานเข้าไงงานเข้าพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้บราวนี่ลงร้านพรุ่งนี้บราวนี่ลงร้าน พรุ่งนี้ นี่เธอเธอจะต้องเข้าไปที่เพจ Life and Cuisine นะแล้วก็บอก นางพวกบรรดาหุ้นส่วนนะว่า ให้หยุดกินบราวนี่ของลูกค้าด้วยนางจ่ายตังกันนะ อาทิตย์เออเออเอออาจจะกลับมาทำให้นะ แอบไลฟ์สิ เขาถ่ายละครกันอยู่ โอ้ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกบราวนี่ไป พรุ่งนี้เราจะตื่นมาอบบราวนี่ตอนอุ๊ยพี่ขวัญเพิ่งดูว่าห้ามขยี้ตาแหละพรุ่งนี้เราจะตื่นมาอบบราวนี่ตอน ประมาณแบบ แปดโมงครึ่งเก้าโมง คิดว่าไม่เกินเที่ยงบราวนี่จะถึงร้านนะ ไปนะ ร้านอยู่ถนนผ่านฟ้าเธอ
แล้วหน้าข้างหน้า ถูกถูกอันนี้ไม่คือให้ไปดูแอคเฉย
พระเอกมาหาของกินไง
อ๋อ แต่ว่าผมก็พูดได้หรอกของผมถูกป่ะ
ต้องพูด
ใช่
พูดไปแล้ว คุณพูดไปหน้าบ้านแล้วอันนี้เป็นเสียงที่ลอยมา
เธอกินอะไรไหมเมื่อกี้ฉันเห็นเธอหาก๋วยเตี๋ยวกิน ตรงนี้มีของกินนะ เอาเอาแมคโดนัลล์ไหมเธอ
ไม่ครับ
โอ้ยพอไลฟ์นะทำเป็นกินผลไม้เมื่อกี้ฉันเห็นคุยก๋วยเตี๋ยวต้มยำ พอแบบว่าออกอากาศทำเป็นกินแก้วมังกร คลีนอะไร
เที่ยงอ่ะ
<laughs> มีคนเข้ามาขอบราวนี่ก็เลยบอกไปว่าต้องบอกอีพวกหุ้นส่วนให้หยุดซื้อ
อีพวกหุ้นส่วนอะจองหมด
ใช่เพราะมันพูดอันนี้
แป้นเราเสียงมา
มันพูดตอนในนู้นแล้วในบ้านเออไม่ต้อง
บ้าน
ไม่ต้องนะใช่ไหม
นี่เป็นการเพิ่มวิชา
แม่คุณลูกเชิญครับ ผู้ชายอย่าลืม
นี่ไง แก๊งหน้ามอเธอ จริงๆ ตรงเนี้ยเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นความลับ เพราะว่า
danger
เพราะว่าเรา
เป็น danger
ใช่เราเมาทุกคนตรงเนี้ย
ของกินเยอะมาก
พอเราเมาส์ใครหมดแล้วเราก็เริ่มเมาส์กันเอง บางครั้งไม่กล้าลุกไปห้องน้ำ
พี่เกรซอะไรจะอย่าบอกทุกคนบอกว่าพี่เกรซกินคลีน พี่เกรซอย่ากินเยอะเดี๋ยวร่างพังเห็นร่างพี่เกรซตอนนี้มะ แขนเสื้อนะ ตึงไปหมดละกางกงกางเกง
กล้ามค่ะกล้าม
เหรอคะเหรอ
กล้าม biceps triceps
เออ
ข้าวเหนียวครับขอมีมีดมผมว่ามันน่าจะ
เลิศ
อะไรอ่ะ อ๋อยาดม
หวังว่ามันพืชจริงๆ
ร้อนแน่นอน
แน่นอน แล้วก็ไอ้ไอ้นั่นที่เป็นคนพิษอ่ะไอ้แก๊ปไอ้แก๊ปลูกกล้ามวืบหายเลยที่ที่ที่มันเป็น
ใช้นี่
พี่ครับอะไรกัดผมก็ไม่รู้
โลโล
หายถ้าแกอ่านคุณสมบัติของมันเนี่ยนะ
นี่แหละ
มีงานทำ
เหตุผลที่วันนี้นะ ไม่ได้ทำอาหาร
แรก
พรุ่งนี้จะตื่นมาทำบราวนี่ แล้วก็จะไลฟ์ทำอาหารกินอะไรกันดี
มาเตรียมตัวเลย เตรียม
พรุ่งนี้จริงๆแล้วมีแซลมอนที่อยากทำให้พ่อนะ เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูด้วยแล้วกันวลินตัวไม่แตกวลินหุ่นดีมาก ตอนนี้วลินแซ่บมาก งานกล้ามวลินดีมาก
ก็อีเอ็นนี่
เย็นนี้ก็กินข้าวกอง โอ้ยแต่จะไปกินข้าวกับป๋อมแปมเออ คือเรามีสองร้านเนี่ยตอนนี้เรามีคริสเชนด้วย อยู่ปากซอยทองหล่อ ซอยสี่ เดี๋ยววันนี้เราจะพาป๋อมแปมไปกิน เธออยากเจอป๋อมแปมมะเดี๋ยวฉันจะมีคนบอกว่าฉันพูดจาเหมือนป๋อมแปม
Record ครับ
ฉันชอบฉันอยากเป็นเพื่อนเขา
สี่สามสอง
เอางี้ เดี๋ยว เดี๋ยวเย็นนี้จะไลฟ์ให้ดูนะ ไปแล้วนะ อย่าดูเยอะ เดี๋ยวละครออนละหมดมุกบายบายนะ เดี๋ยวเจอกัน